สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมแดงอโยธยาเบอร์ 3นะครับ ต้นเสียบยอดนะครับ สูง 50-70 เซนนะครับ ไม้พร้อมปลูกนะครับ เลี้ยงแดด 100% ทุกต้นเช็คระบบรากเปลี่ยนถุงเรียบร้อยครับ ปลอดภัยครับ ชุดนี้ไม่ต้องห่วง ใส่ยาป้องกันไส้เดือนฝอยตั้งแต่ซื้อตอมาแล้วครับเนี่ยชุดนี้ไม่ต้องกลัว เสียหายระหว่างขนส่งเคลมนะครับ แต่ขอเป็นวิดีโอเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม้พร้อมปลูกเลี้ยงแดด 100% นะครับ บัญชีเดียวเท่านั้นครับ สุทัศน์อุตมะครับ เนี่ยครับเลี้ยงแดดได้ร้อยไม้เลี้ยงแดดตั้งแต่ออกจากถุงได้ 3-4 วันนะครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าแดงอย่างแดงอโยธยา ยิ่งแดดยิ่งสวยครับ ต้องแดดร้อยๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผลก็สวย ลูกก็สวย เนื้อก็สวย อร่อยด้วย รสชาติคล้ายๆฮงเป่าซือครับ แต่จะมีความหวานกว่า ความฉ่ำกว่า เนี่ยครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยครับ